ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมนักเวลเกมเมอร์นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดคืนแรกนะครับผมไม่รู้จะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยนะครับผมไปเลย เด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 อย่างแรกนะครับ ตัดต้นไม้ก่อน ว้าวป่ามีซ้อนด้วยเฮ้ย ผมว่าอาศัยบนต้นไม้ดีกว่านะครับผม ผมว่าซอมบี้มันขึ้นไม่ได้นะ ว้าว เกือบเหมือนอเมซอนซะแล้วนี่ คืนแรกนะครับผม ผมจะทำทางขึ้นดีกว่า นะครับผม ผมจะนอนข้างบนนั่นแหละนะครับ ไปตัดไม้ก่อนนะครับ เพื่อทำ ทางขึ้น ผมจะไม่ตัดไม้พวกนี้นะครับ จะตัดแต่ไม้ขาวนะครับผม เสียงเบาเกินไปแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ตอนที่ผมอัด มันคงชัด มันชัดนะครับ แต่ตอนที่ลงมันอาจจะไม่ชัดก็ได้นะครับผม แล้วต้องทำนะครับ ไม่รู้มันครับยังไงอ่ะ ลืมไปเลยต้องทำโต๊ะครับนี่ ว้าว ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม โอ้จะอ้อตกใจหมด ลืมทางกลับบ้าน ลืมทางกลับบ้าน ว้าว วางโต๊ะครับก่อน ไม่ถึงนะครับ เราต้องคราฟอีก อ๋อ เข้าใจแล้ว ลองหกก่อนนะ โอเคครับ ย้ายของกันนะครับ คืนแรกนะครับผม นี่ยังเป็นคืนแรกนะครับผม คืนที่สองจะเป็นยังไงไม่รู้มาดูกันเลย เฮ้ยยังไม่ถึงคืนที่สองอันนี้ EP 1นะครับ ผมจะทำบ้านบน ต้นไม้นะครับผม ต้นไม้พวกนี้แหละนะครับ นะครับ เรามีไม้อยู่ใช่ไหม ยังไอ้พวกนี้ใบมันจะต้องร่วงเหมือนเดิมนะครับผม นี่ไงผมว่าแล้ว ก็ต้องเอาบ้านเล็กๆก่อนนะครับผม ไม่ต้องจะเพิ่งใหญ่นะครับ มาเยอะเดี๋ยวค่อยขยายนะครับ แป๊บนะ แล้วขึ้นมาทางนี้ใช่ไหม ผมก็ต้องทำทางขึ้นอีกครับผม โอเค อ๋อโอเคเข้าใจแล้วทำยังไง ยังไม่มืดไปแล้วตัดต้นไม้เอือเอือ อันนี้ยังไม่ hardcore นะครับ แป๊บเดียวว้าวอัดนานมาก โอเคได้มา ตัดให้หมดแล้วจ้ออ๋ออันนี้เก็บก่อน ผมชอบตัดด้วยมือนะครับผมมันดี คืนแรกอันนี้คืนแรกไม่รู้จะรอดไหม อันนี้ไม่ได้เปิดผีนะครับผม เปิดขึ้นมานี่ผมร้องไห้แน่ ผมกลัวนะครับ เอาเป็นว่าผมยังไม่เปิดนะครับถ้าผมเก่งแล้วค่อยเปิดนะ เม เฮ้ยเจอแกะฆ่าเลยครับ รออะไรเอาสติ๊กนี่แหละฆ่า นี่ไง ได้เนื้อเก็บดีครับ ไอ้หนู เป็นไง ต้องการแกะ ต้องการแกะ ข้าต้องการแกะ ภายในวันนี้ แกะหมด รอแกะเกิดนะครับผม แล้วค่อย ทำ พัน เดเดเด เจออะไรเอ่ยไก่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  เจอไก่เก็บก่อน นั่นไงบ้านของเรานะครับ โอเค ใบร่วงเยอะมาก ผมจะทำ ซ้ำๆกันเลยนะครับ เก็บใบร่วง ว้าว มองผิดซะงั้น งั้นผมก็ อย่างนี้กันละกันนะครับผม นี่ บ้านใหญ่โตมโหฬารอยู่ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้น ที่ต้องมีทางปิดด้วยนะครับ เฮ้ยจอ เฮ้ย อย่า อย่างนี้นะครับถึงเขาจะเรียกเป็นธรรมชาติ ผมชอบธรรมชาตินะครับผม มันสวย นี่เสียไม้เลย โอเคก็ได้ประมาณนี้ นะครับ จริงๆต้องปิดเลยนะคะได้นะ ปิดตรงนี้ ว้าวบ้าน ไม่มีแกะอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม ต่อไปก็ต้องตัดไม้ต่อนะครับผม ปลูกต้นไม้กัน ว้าวเราเป็นคนรักธรรมชาติ